เก้า
ดนตรีมาแต่ไสคือดังแท้ เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
เอาบุญพวกบ่อได้มื้ออื่น งานพวกบ่อมื้ออื่นงาน
บุญ บุญหยังแม่ บุญบั้งไฟบ่
บุญ บ่แม่นบุญไฟบุญ
ประจำปี
เขาเจ้าบุญประจำปีเขาเจ้า อยากได้เหรียญพระเหรียญหยังก็เอา ซื้ออันบูชานำเพิ่น
แม่นบ่แม่
แม่นจ้ะ30กว่าบาทบ่ได้เงินมาจักบาท ติดลบไปเบิดเลย
เสียงเพลงเฮาดังฮะได้ยินบ่
ก็
แม่เว้าแห้งๆเอาเด้อแม่เด้อ
หือ
เว้ากบเสียงเพลง
เว้ากบเสียงเพลงเอาเว้าแห้งๆเอา
แม่นแม่น
นะพี่น้อง
แม่ก็ซ้ำเว้าแม่นนะ
ครับ
กะแม่ตะพาหมู่ลูกรวยนำ
มันก็เป็นบางช่วงอยู่
เนาะแม่เนาะ
ฝันคิวฝันบ่คิว
ครับ
เออบัดนี้ก็สิ
แต่ว่าแม่ฝันคิวสองงวดแล้วเด้
เอาเริ่มคิวแล้วได้บาทนี่
สองงวดแล้วเด้
ครับสองงวดติดแล้วครับ
มันก็ธรรมดาเราไผสิคิวซุงวดเนาะแม่
ฮะ
ลงคลิปไป ผู้ลางคนนั่นสองคนแล้วว่าบ่ซื้อบ่ได้
FC
ครับ
เลขอันเลขอันนั่นเขาเจ้า
FC แม่ว่า
แม่นแม่
มันซื้อบ่ได้มันได้บ่ได้เงิน
อืมเพิ่นโทรมาหา
บ่ได้เงิน
มันซื้อบ่ได้ล่ะแม่
ยับเข้ามาให้อย่าให้เส้นขาวยับเข้ามาบุญทับยับเข้ามาพี่ เออ เอา
มาแต่บ้านหรือมาแต่ไส
มาแต่บ้านแล้วแม่
ตั้งมาหาแม่นี่ล่ะแม่
เลยเส้น
มาหาแม่ลี่เลย
ออกไปอันนั่นอยู่บ่ออกไป เถียงนาอยู่บ่
ออกไปมาแล้วครับ
โอ้
แม่ลี่ยับเข้ามาในจ้ามันเสียงเพลงจังกบ
เอ
เนาะ
อบาดนี้ จัดแล้วบาดนี้
ให้มันเลยเส้นขาวสิได้ผิดกฎจราจร
บ่ทันฝันเด้
ครับ
เว้าสู่ FC ฟังซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
เมื่อย ค่ะ
บางคนก็อาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดู แต่ว่าเฮาคือว่าผู้ติดตามแนวทางก็คืออยากมาตามให้ FC
ค่ะ
เบิ่งว่างวดที่ผ่านมานี่
ค่ะ
คุณแม่นั่น ได้ให้แนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ อัน งวดที่ผ่านมานี่เขาเลข หยังแม่ปิ้งไก่บ่
เลขปิ้งไก่
โอ้ค่ะ
9009เนาะมันกลับออกตัวกลับ ก็ซ้ำตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนะครับถือว่าเข้าแล้ว
แต่ว่า35เป็นแต่น้ำกลอยู่
บ่ครับ แม่มักอยู่แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใส่ละของแม่เดี๋ยวหาของแม่ก่อน
153นี่มัก
153
งวดที่แล้วนะเลขของแม่กะ คือว่าเขานะคะท่านผู้ชม
อยู่ไสล่ะคือบ่เห็น
เห็นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวหาก่อน
ฝันถือว่าฝันแม่นเนาะแม่เนาะ
ฝันแม่นอยู่เดะ
นี่แม่
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เป็นตัวเลขของแม่ลี เนาะแม่เนาะงวดที่ผ่านมาคุณแม่ฝันเกี่ยวกับปิ้งไก่บ่แม่
ค่ะ โอ้ย90บางกะ
ครับ
เลขบ้านลูกสาวก็90เนาะ
อืม ครับ
ตอนนั้นแม่ว่าจังไดก็ฝันนั่นเกี่ยวกับบ้านเลขที่
อันคืนนั้นมาอั่นปิ้งไก่อยู่ตารางเรือนอันลูกสาว
จ้ะแม่
บัดนี้ปิ้งไก่ตัวบักใหญ่ปิ้งไปปิ้งมาเหลืองอุ้ยหุยบีให้พี่ให้น้องกิน
ค่ะ
มันออกข้างล่างซะคันออกข้างบนนั่นก็
แม่นั่งเกรงใจรถเขา
เครื่องคามัน
เออยับก็มาเลยแม่เออ
เครื่องคา
โดนหม้อพอดีนะ
ถ้าแม่ด้วยแน่เถอะ
รวยอยู่ดอกแม่รวยรวยงวดนี้ล่ะสาธุเนาะแม่เนาะ
สาธุสาธุสาธุ
รวยรวยจ้า
ฝันดีๆแน่
ฝันแม่น
แม่ฝันแม่นๆเด้อลูกสิได้รวยนำเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
ถือว่าแม่ลี่ฝันแม่นเพราะว่าสองงวดติดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ 30กับ70เนาะงวดก่อน
ครับ ครับ
เป็นจั่งใดล่ะงวดนี้แม่สิพา FC
งวดนี้บ่ทันฝันอยู่เมื่อย
อืม
สิพารวยบ่งวดนี้
เมียก็สิเมียหมู่บ้านมาขายเด็กผู้ปอนี่
ครับ
อันรถมอไซค์แม่นั่น
เป็นหยัง
สายอันนั้นคันเร่งข้าง
อืม
สายคันเร่งขาดเมียบ่ได้โทรเอาลูกสาวมาเอารถใหญ่มาแก่เมื่อท่านได้ซ่อมแล้วอยู่
เดี๋ยวนี้
ช่างเพิ่นบ่ว่าง
ทะเบียนรถแม่ ทะเบียนรถแม่
ทะเบียนรถแม่ก็ซื้อคือกัน147
ครับ
นั่นล่ะงวดนี้
เอาตัวนี้บ่
งวดนี้เอาเลยอีหลี
แม่นบ่อีหล่ะ
เจ้าสิรวยเจ้าก็รวยงวดนี้ล่ะเจ้าได้ซ่อมเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้โชคตัวแม่
เอา147ซั่นนั่นน่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็มารอเลขฝันใส่กันอีก
อืม
มารอเลขฝันใส่กันแม่น
อีหลีตัวคันร
มันต้องฝันล่ะคืนใดคืนหนึ่งเนาะ
ถเฮาคันได้ซ่อมแล้วแม่นโลดเนาะแม่อีหลีตัวทุกคันล่ะ
แม่น บ่เคยซ่อมจักเที่ยเดะ
ครับ
แม่นบ่แม่
สายคันเร่งขาด
ใส่ขาดเลยแม่นบ่แม่
ขาดเลยอันนั้นเป็นมันเป็นอยู่อั่นหน้าภูปอเด้
ครับ
จอดหม้องจอดเด้แม่
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นสิบอกสามตัวเลยบ่แม่
จังว่านี่เด้
อยู่หน้า
อันพวกเทศบาลนั่นตำบลหนองแวงนั่นเอาขึ้นรถให้แม่แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดให้แม่โอ้ยอีแม่อีแม่บ่ต้องขี่เมียดอกอันตรายแล้วว่า
อืม ให้ว่าอั่นภูปอนี่ได้ยินข่าวว่าศักดิ์สิทธิ์
ค่ะศักดิ์สิทธิ์อีหลี
รถแม่ก็ไปห้างอยู่หั้นนั่น
สตาร์ทบ่ติดอยู่หั่น
สตาร์ทบ่ติดอยู่หั้น
ค่ะ
แล้วบะ
บัดนี้สะอันนั้นพวกอันเทศบาลเฮ็ดให้ว่าคันเร่งค้างอีแม่บ่ต้องอันขี่เด้ออีแม่ว่าซั่นแม่
คันเร่งมันค้างขี่บ่ได้
ขี่บ่ได้
เออมันเบิ่นแล้วมันก็ดับบ่ได้แล้วเนาะ
มันสิซูรูซูรูถ้าแม่ล้มว่าซั่นเพิ่นคิดนำ
อืม
จ้า
เพิ่นเลย
ก็เลยดับจูงเอาบ่เพื่อให้เขาเอารถใหญ่มาขึ้นเลย
เอาไว้ ให้ลูกสาวเอารถใหญ่มาใส่เอา
จ้า
ไปดับอยู่หน้าภูปอพอดี
อยู่หน้าภูปอหน้าร้านเพิ่นบ่ทันได้รำมื้ออื่นจั่งสิรำ
ห่วย
อืมบ่แม่นเพิ่นสิให้สามตัวบ่ซั้นเดะ
แม่ก็จอดอยู่หั้นเพราะว่ามันห่ม
อืม
จอดแล้วแม่ก็มาอั่น เลาะนั่นล่ะ
จ้าแม่ ห่วย บ่แม่น
เอา 147เด้อลูก
เลขมาแล้วบาด
เม็ดเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
147 บ่ครับ
ค่ะ
147งามแท้เด้อพี่น้องว่า
741
เออ
147 741
147 ค่ะ
เป็นจะได้งวดนี่เป็นตามีเส้นเนาะแม่เนาะ หรือบ่ว่า
แล้วก็
เป็นตามีเส้นเลขแม่นบ่งวดนี้
มีอยู่ดอก
เป็นจะได้มักบ่
มักบ่ล่ะแม่เลขตัวนี้มักบ่
มักตัว ผู้ใดก็ว่าอั่นแม่ยายลี ซื้อเลขท้ายรถเจ้าเด้อ
อา
ซื้อเบิดเงินบักหลายร้อย
อืม
300-400
ครับ
สิมางวดนี้มันสิมางวดนี้แหละ
ซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
ก็อยู่ร้านซ่อมตัวอยู่ในบ้านเฮา
จ้า
ขี่รถอันลูกสาวได้มา
อืม
อ๋อแล้วลูกสาวบ่แม่คันนี้
ค่ะ
รถคุณแม่แท้ๆนั่นคือป้ายทะเบียน147
อ๋อ
147นี่แหละนี่ล่ะ
มันออกดูเนาะแม่เนาะ ทะเบียนรถเนาะ
ก็เฮ็ด 4114 4774ตัว
ฮ้วย
ครับ
ในเมื่ออั่น
ให้วินๆเอานะครับเนาะ
มันบ่เคยออกห่างกันปานใดเดะเลขก็ได้เนาะอันนี้474
แม่นอยู่
4771ไปจั่งซั้นก็ได้เดะเนาะแม่เนาะ
เจ็ดมันยั่ง
แม่น
หนึ่งมันก็มาจังซี่นะ
นั่นแหล้ว
งวดนี้ตัวใดอย่างแม่
เจ็ดตัว
นั่นเห็นบ่
บางหันมัน272แม่นว่าล่ะ
แม่นเจ็ดยังบ่แม่
อันนี้เด้
มันหา แม่ก็คิดไป
แนวทางไว้
752ว่าหั้น752บัดนี้ของอีแม่147
จักงวดแล้วคุณแม่ โชคลาภติดต่อจักงวดแล้ว
สองงวดแล้วแต่ได้เลข
อันนี้สิเป็นงวดสามแม่นบ่
งวดที่ 3เนาะแมลี่เนาะ
แม่น งวดที่สาม
ก็มารอ
แม่ก็ได้เลข 70 กับเลขอัน30นั่น
เบิ่งเลขฝันเลาอีก
ครับ
นี่มันก็ออกตัวกลับ
งวดแรกเนาะครับเนาะ
มันก็
จ้ะ
ออกตัวกลับ
งวดที่ 2ได้9009
ค่ะ
ครับ งวดที่ 3ได้147เนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่ทันเสี่ยงเบิ่งอยู่สิเสี่ยงเบิ่งจักคืนอยู่
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆคือเลขวิ่งนี่ก็คือเจ็ดเม็ดเดียวบ่แม่ เลขวิ่งแม่นี่
จังว่า
เพราะว่าแม่ว่าเลขเจ็ดยั่งแหม
เจ็ดย่ำก็คือเจ็ด
ให้รอฝันก่อนเนาะแม่เนาะ
ให้ฝัน
เอารอฝัน
รอเบิ่งฝัน
มันก่อน
ประกอบก่อนนะครับ
บ่แม่
อันนี้เป็นแนวทางของเด็กเมลี่ไว้เด้อครับเด้อเมลี่เป็นให้
แม่ เฮ็ดไว้เลย
แต่ที่แน่ๆอั่นอยู่ภูปออั่น
147 ก็มามืดแท้ล่ะ
เนาะ
ภูปอนี่เพิ่นเป็นเฮาเอิ้นปู่หยังแม่
ปู่ผู้ปอแหล้ว
ปู่ภูปอ
ปู่ผู้ปอ
สิบบ้านซาห้าบ้านลือว่า
นี่ล่ะศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่หมด
ครับ
หมดอยู่นี่
หมดอยู่นี่เลย
แต่ว่ารถแม่นั่นขี่ดีๆมาฮอดภูปอสตาร์ทบ่ติด
บัดสิมาแม่สิเมื่อนี่ล่ะแม่สิมาบัดสิกลับแล้ว
โอ้บัดสิกลับแล้ว เออ
เสียหลักเลยเลยซื้อเลข
บ่แม่นสิแม่นซะบ่แม่งวดนี้ล่ะเนาะคิดว่าเนาะ
แม่ลี่ให้ต่องวด
โอ้ยแม่ก็ว่าคือกัน
เออเพราะว่าเพิ่นสิให้อาจสิ
ผู้น้องสาวอัน ผู้น้องสาวอันอยู่ในบ้านฝันได้บางหัน
ครับ
ฝันบ้านนั่น ฝันบ้าน อันเลขอยู่ในน้ำ อัน เลขอันเงินร้อยอยู่ในน้ำบัดนี้เอาเงินขึ้นมาจากน้ำนั่นมันเป็นเลข74พะนะ
เออ เป็นเลข74
ค่ะ
เอาก็ตรงกับรถเลขทะเบียนรถแม่ตัวนี้
ก็จังว่านี่แหล้ว
นั่น
แก้กันเดียวมื้อเช้านี่
โอ้เพิ่นฝันต่องวดตัวนี้
ฝันต่อหางเลข
บ่เลาฝันงวดก่อนนี่
อ๋อครับ
โอ้แสดงว่ามันสิมาออกนำก้นบ่แม่คิดว่ามันน่ะ
แม่นอยู่เลาก็ซื้อบักหลายแล้วว่า
งวดนี้เลาตามคือเก่านั่นล่ะแม่นบ่
74เลาสิตามเลาก็ว่าเลาสิตาม
เพราะ
จ้ะ
มันตรงกันคักเนาะ147เนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเลขตรงกัน
หางเดียวคักหางเดียวแน่
แม่น
ผู้น้องสาวฝันว่าจั่งใดก่อแม่
คันว่านั่น เลขอ้อเงินใบร้อย
ค่ะ
ลงน้ำ
ค่ะ
เงินใบร้อยลงน้ำบัดนี้ อันได้จับใบร้อยขึ้นมาเห็นเลข74บางกลางอยู่ว่าซั่น
74อยู่ในน้ำ
74อยู่
อืม
น้ำก็หนึ่งอยู่แล้ว
ในน้ำ
ครับ
แม่น
แม่นใดแม่
741 นะ
เออน้ำก็หนึ่งอยู่แล้วใบร้อยเลขเงินอยู่ในใบร้อย74เฮาก็เอา147ตรงกับแม่เป๊ะ
แม่นตรงกันกับแม่
โอ้ ยคักปานหยังบัดนี้
แม่ก็คิดว่าอยู่เด้
เป็นหยังสิบังเอิญถึงขนาด
เออคือสิบังเอิญคักแท้แม่
แม่คิดว่าบักคักอ๋อมันสิออกนำก้น
ครับ
น้ามาซื้อเลขกัน7447เฮางวดสิมาว่าซั่น
โอ้
ครับเพิ่นบอกพร้อมบ่ครับ
บอก
บอกพร้อม
เพิ่นว่า
อืม
งามอยู่เด้เนาะนาง
งามตัวละแม่งามงาม147741
สอก
เลขชุดนี้มันก็บ่ห่างกันเนาะแม่เนาะ
บ่แหล้ว
แต่ว่าฝันของน้องสาวก็ตรงกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะก็คือเลขกัน903นั่นล่ะว่าหั้น
ตรงกัน
ค่ะแม่
งวดนี้มันก็ออก 90009 แม่นบ่ข้างล่าง
FC บอกว่าระวังรถระวังรถจะไปเลยเส้นขาวเขาบอก
อืม
อย่าไปเด้อ
เข้ามายับเข้ามา
ทำอย่าไปใกล้
รถนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
ค่ะ FC บอกว่าให้ยับเข้ามามันเส้นขาว
นี่ล่ะ
ระวังมันอันตรายเนาะแม่เนาะเขาเว้า
พิธีการหาโชคหาหมานให้พี่น้อง <laughs>
เนาะ
FC บอกว่าระวังรถเขาบอก
พี่น้องสิถูกบ่น้อ
มันนั่นก็คือแม่ล่ะแม่
FC บ่ได้โทรมาหาบ่แม่